ยางนานี่มันถือกันดีแน่นอนครับเพราะว่ามันอาศัยเกื้อกูลธรรมชาติซึ่งกันและกันนะครับผมก็บ่คิดว่ามันจะได้ผลจนผมได้ลองกับตัวเองผมจึงได้บอกพี่น้องให้อู้นี่ไข่หนึ่งโอ้ยเกือบเหยียบเกือบเหยียบสิบต้นนะครับจากร้อยต้นเมื่อยมันไข่นี่พี่น้องพอแต่มาปลูกแล้วก็ช่วงหลังๆมาเห็ดระโงกนะครับเห็ดระโงกมันอันตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างประเทศและก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ๊ต๊ะพาลุยครับผมมื้อนี้อยู่ในป่า ยางครับป่ายางนานะครับ เอฟ ซี ถามมาหลายท่านนะกับคลิปที่แล้วนะครับคลิปเมื่อวานนี้ที่ลงไปไปเก็บเห็ดระโงกอยู่ไสมันคือออกดีแท้สวนแน่งามแท้นะครับต้องบอกไปก่อนนะครับมันนี่มันเป็นอ่าสวนยางนาของผมครับผมที่ปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะครับแต่เพิ่งเอาเชื้อเห็ดมาใส่ได้สองปีนะครับตามจริงใส่ถึงเชื้อเห็ดระโงกขาวแล้วก็เห็ดระโงกส้มระโงกแดงนะครับแต่เห็ดที่มันเกิดก่อนเป็นเชื้อเห็ดเป็นเห็ดระโงกขาวจากคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายคลิปนะครับได้ไปกระตาบักไงเลยครับเป็นปีแรกที่ออกเยอะออกหลายขนาดนี้นะครับออกเป็นกลุ่มขาวๆยี่สิบกว่าดอกครับเมื่อวานนี้เมื่อนี้ตอนเช้าครับกะเลยพาพี่น้องมาหารอเบิ่งอีกก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นเป็นไข่ตุมๆเป็นเอ่อเกินว่าเป็นไข่ห่านนะครับเห็ดระโงกขาวเวลามันเป็นดอกตุมๆไข่มันจะใหญ่นะครับใหญ่กว่าเห็ดอ่าระโงกสีเหลืองสีส้มนะครับคันพี่น้องนะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วคันพี่น้องอยากรู้วิธีการเพาะเชื้อเพราะว่าเห็น เอฟ ซี ถามมาหลายคนหลายท่านนะครับการใส่เชื้อในสวนยางนะเฮ็ดจังไดมันสิว่าจะเกิดผลคอยสิได้เฮ็ดกินคือยังในคลิปนี้คือยังสวนของผมสวนตุ๊ต๊ะพาลุยนี่เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับพี่น้องแต่มื้อนี้ขอเลาะหาเบิ่งเห็ดก่อนเพราะว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วที่ผมมานะครับบ่ฮู้ว่ามันออกนะครับปล่อยไว้มือเดียวแค่นั้นล่ะที่น้องอ่าพี่น้องพอได้ฮอดตอนบ่ายมาเบิ่งโหมันออกแล้วมันบานเต็มเลยครับผมเอาบ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันว่ามื้อนี้สิได้เห็ดระโงกไข่เห็ดระโงกไปแกงไปเฮ็ดกับข้าวจะได้คลิปมาฝากพี่ฝากน้องบ่ไปครับ แม่ครับพี่น้อง แนมมาไกลๆว่ามันเห็ดตะปู นี่ครับพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง นั่นครับดอกหนึ่งขาวๆนั่นครับใบไม้ปกอยู่ครับกำลังเป็นไข่เลยพี่น้อง ครับวันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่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 ขาวๆอยู่ฝั่งนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนี่ยไม้ไกลหนึ่งว่าแตเห็ดตะปู เบิ่งครับพี่น้องยังงามเลยครับพึกยึกเลยครับผม เปิด พุ่นดอกพุ่นงามครับพี่น้องพุ่นเห็นป่ะครับ นี่ครับ ตัวรอขาผมนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ อันนี้ดอกน้อยก็มู นะครับเป็นไข่อยู่ครับผมฟังพี่อีกพี่น้องฟังพี่อีก นี่ โอ้ นี่อีก นี่พี่น้อง เป็นไข่เลยครับรอบนี้เป็นไข่เนาะครับเพราะว่ามาเก็บตะเช้า ขันบ่ายๆก็สิออกบานแน่แหละครับผม ขอเก็บครับขอเก็บ เดี๋ยวค่อยไปหาหมูไหมครับผม นี่ดอกนึงครับพี่น้อง ไอ้ ไข่นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสะออนครับ แม่บ้านกับบ่มาน้ำมื้อนี้ เบิ่งครับ เรามาลุ้นน้องจะได้จากไข่ นะครับเดี๋ยวเชื่อมันลงไว้คือเก่าครับ ไข่นี่ก็เพราะไข่นี่พี่น้องเบิ่ง มองไกลว่าแต่เห็ดตะปู โอ้ เบิ่งครับ โอ้ยสุดยอดป่ะครับพี่น้อง ปาดออกหน่อยออกหลายเนาะบาดนี้เนาะ เบิ่งครับ ใหญ่กว่ากำปั้นผมอีกพี่น้องโอ้ย ยอดครับผม สอนน้ำผมแน่สอนน้ำผมแน่พ่อท่าน เอาใบไม้ปก แต่ละดอกหนึ่งดอกน้อยอันนี้ดอกน้อยครับนี่ เกือบเหยียบนะครับ แรกเริ่ม เดิมที่นี่นะครับผมตั้งใจว่าปลูกต้นยางนาเนี่ยครับ ว่าจะปลูกเพื่อที่จะเอา เนื้อไม้นะครับ ไปเบิ่ง YouTube ช่องหนึ่งไปเบิ่งเพจเพจดังเพจหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่ยนามของเพิ่น นะครับเพิ่น น่าสิอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับอาจารย์ณรงค์สังคโหนะครับย้อนไปหลายปีที่แล้ว นะครับผมไปเห็น YouTube ของเพิ่น ชื่อช่อง YouTube เพิ่นอ่า ปลูกยางนามีค่าดั่งทองคำ นี่แหละครับแล้วเพิ่นก็เฮ็ดต้นยางนาขาย แล้วก็เชื้อเห็ดตอนนั้น เป็นเห็ดอ่าเห็ดเพาะ เห็ดเพาะนะครับเห็ดท็อปเห็ดเพาะนั่นแหละครับผมก็เอามาปลูก ยางนานี่ผมได้มาจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับตอนนั้นมันมีโครงการได้มาฟรีๆเลยครับพี่น้องณตอนนั้นคนบ่นิยมปลูกปานใดได้ครับย้อนไปประมาณ เจ็ดแปด ปีถึงสิบปีที่แล้ว ใครนี่พี่น้อง ย้อนไปเจ็ดปีสิบปีที่แล้ว เขาบ่ นิยมปลูกปานใดนะครับยางนา ผมเห็นใน YouTube แล้วผมสอนเห็ดเพาะเห็นหยังเพิ่นนะครับเพิ่นเก็บขาย ผมก็เลยสั่งเชื้อเพิ่นมาแต่มันผมบ่แน่ใจว่าเป็นหยังมันคือบ่ได้ผลนะครับแต่ว่ายางนาเนี่ยมาปลูกได้ ได้มาจากอบต.ครับเบิ่งดอกนี่ นะครับก็มาปลูกถิ่มไว้เป็นพอเพิ่นล่ะครับเพิ่นมาปลูกถิ่มไว้เจ็ดสิบต้น ยังอยู่เจ็ดสิบต้นนะครับจากร้อยต้น เมื่อยมันไข่นี่พี่น้อง พอแต่มาปลูกแล้วก็ช่วงหลังๆมาเห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงกมันอัน ระบาดในโซเชียลว่าซั่นไป ผมก็ซื้อเชื้อคือว่าไปเก็บ เห็ดวังน้ำเขียวดอกบานๆไปเก็บเห็ดอยู่จากตลาดดอกบานๆผมก็เอามาใส่ ป่าไว้นะครับเกิด จังที่พี่น้องได้เห็นนี่แหละครับผม คันผู้ใดปลูกยางนะอย่าลืมเอาเชื้อเห็ดไปใส่ได้กินแน่นอนครับผม เดี๋ยวไปหายางหาหม่องไม้ครับพี่น้อง แต่ละดอกแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งครับ อืม งามแหงงามหลาย ครับมีแต่ไข่เลยครับผมพี่น้อง มีแต่ไข่ล้วนๆโอ้ยยุงกระไร อันนี้เขากระโปงไว้แบบนี้แหละครับเดี๋ยวปวก พวกปวกเขาจะเฮ็ดหน้าที่ของเขาเองนี่ครับผม ไปหาต่อครับ อืมดอกเน่าก็มีพี่น้อง มันดอกแต่ตอนไหนเนี่ยเน่าเลยฝนมันตกแห้งน้ำนะครับผม เป็นเชื้อเป็นเชื้อ แต่มันก็จะขยายพันธุ์เนี่ยครับ นี่ ไข่น้อยๆนะครับผม นี่ครับ อู้นี่ไข่หนึ่งโอ้ยเกือบเหยียบเกือบเหยียบเกือบเหยียบไปเลยครับอู้ยไข่นี่งามงามงามใบไม้ใบเดียวแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ยบังสมิธเลยนี่ครับเดี๋ยวบายบายจะมาเบิ่งไหมนี่ครับพี่น้องผลงานนะครับปวดขาขออนุญาตนั่งครับผมเห็ดระโงกนะครับประมาณเกือบสิบดอกเสานี่นะครับนี่จะไข่แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผมอ่ามันอาจจะมีอีกอยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่าใบไม้มันปกใบไม้มันหนานะครับต้นยางอายุหลายปีแล้วอ่าใบยางมันหล่นใบมันหนานะครับปีหน้าปีต่อไปต้องหาวิธีจัดการแล้วครับเพราะว่าใบหนาเกินไปก็อ่าเชื้อเห็ดมันบ่ได้รับแสงแดดมันอาจจะมีปัญหาในที่หลังนะครับนี่ครับพี่น้องหนึ่งไข่สวยๆไข่สวยๆเลยครับประมาณสิบไข่นี่ก็แกงหม้อใหญ่แล้วครับผมนี่ครับประมาณสิบไข่ก็แกงหม้อใหญ่หนึ่งก็ละนะครับกะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับช่องตุ๊ต๊ะพาลุยเดี๋ยวจังใดมีดอกเห็ดดอกบานๆเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเพาะเชื้อเห็ดนะครับรู้สึกว่าเห็ดระโงกขาวเนี่ยความรู้สึกของผมว่ามันดอกใหญ่ดอกใหญ่กว่าเห็ดระโงกอ่าสีแดงสีส้มสีเหลืองนะครับผมก็อยากให้พี่น้องได้ปลูกถ้ามีพื้นที่นะครับอยากให้ปลูกแล้วก็จะได้มีเห็ดกินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อปลูกก็ต้องหลายครับสิบต้นยี่สิบต้นหาพื้นที่ปลูกนะครับรับรองเห็ดระโงกกับต้นยางนาเนี่ยมันถือกันดีแน่นอนครับเพราะว่ามันอาศัยเกื้อกูลธรรมชาติซึ่งกันและกันนะครับผมก็บ่คิดว่ามันจะได้ผลจนผมได้ลองกับตัวเองผมจึงได้บอกพี่น้องให้ปลูกนะครับได้กินแน่นอนครับผมมี เอฟ ซี หลายท่านอ่าทักมาถามนะครับอยากเข้ามาเบิ่งสวนมาชมสวนกะถ้าผมมีช่วงว่างๆมีเวลาก็ยินดีนะครับผมอ่าสิพาย่างชมแต่ว่ามือเฮ็ดออกก็ค่อยนัดกันมาเบิ่งนำเนาะเพื่อเป็นความรู้เป็นอ่าวิทยาทานนะครับบ่หวงครับโอเคครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมแล้วคลิปนี้ขอตัวไปจัดการกับเห็ดพวกนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับโอ้ยหล่น